ศาสตร์แห่งการบริหารตามแบบฉบับสามก๊ก เขียนโดย สุวรรณา ตปนียากรกช บทนำสามก๊ก ครองใจคนได้ เรื่องเป็นใหญ่ก็ไม่ยาก การบริหารคือการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยมือผู้อื่น พงศาวดารสามก๊ก จัดได้ว่าเป็นวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์จีนชิ้นเอก รวมทั้งได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นสุดยอดวรรณกรรมสำคัญชิ้นหนึ่งของโลก คำว่าสามก๊กในภาษาจีนเรียกว่า ซานกัวจี้ แปลว่าจดหมายเหตุเรื่องสามก๊ก ซึ่งถูกเขียนขึ้นโดยเฉินโซ่ นักปราชญ์ชาวจีน ผู้ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงของราชวงศ์จิ้น จนกระทั่งมาถึงยุคของราชวงศ์หยวน นักประพันธ์ชื่อหลอกว้านจง ได้นำพงศาวดารดังกล่าวมาเรียบเรียงขึ้นใหม่ โดยเล่าภาพรวมของประวัติศาสตร์จีนในยุคสามก๊ก ตั้งแต่คริสต์ศักราช 220 ถึง 280 ตั้งแต่ยุคโจรโพกผ้าเหลือง คริสต์ศักราช 183 ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่น ซึ่งมีการสู้รบของสามก๊กหลักๆ คือ วุยก๊ก จกก๊ก และง่อก๊ก เพื่อช่วงชิงอำนาจ โดยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ไปจนถึงยุคที่สุมาเอียน หลานชายของสุมาอี้ สามารถรวบรวมแผ่นดินที่แตกแยกให้เป็นหนึ่งเดียว และสถาปนาเป็นราชวงศ์จิ้นขึ้นมาได้ ทั้งหมดเป็นระยะเวลารวมประมาณ 60 ปี สามก๊กฉบับภาษาไทย มีการตีพิมพ์ไว้หลายสำนวนแปล สำนวนที่โด่งดังและแพร่หลายมีอยู่ด้วยกันหลายชุด เช่น ฉบับของเจ้าพระยาพระคลังหน และยาขอบ สามก๊กฉบับวณิพก สาเหตุที่พงศาวดารสามก๊กเป็นวรรณกรรมที่ล้ำค่า และคงความเป็นอมตะมายาวนานนับร้อยร้อยปีนี้ เนื่องจากเป็นงานเขียนที่ได้รวบรวมเนื้อหาที่สำคัญในแง่มุมต่างๆไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรัฐศาสตร์ การเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ การทูต และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมทั้งทักษะทางด้านจิตวิทยา การบริหาร และงานบุคคล ทำให้ผู้ที่อ่านสามก๊ก นอกจากจะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน และอรรถรสทางวรรณกรรมอย่างมากแล้ว ยังได้เรียนรู้คติข้อคิดดีๆอีกมากมาย ทั้งเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม และสติปัญญา ที่ทำให้คนเราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ จนประสบความสำเร็จในชีวิตได้ บางคนอาจจะตั้งแง่กับหนังสือสามก๊ก โดยมักอ้างถึงคำกล่าวคุ้นหูที่ว่า ใครอ่านสามก๊กสามจบ คบไม่ได้ เพราะเนื้อหาที่เต็มไปด้วยการหักหลัง ช่วงชิงความเป็นใหญ่ และการใช้เล่ห์เพทุบายเพื่อจะเอาชนะคะคานกันทุกรูปแบบของตัวละคร รวมทั้งภาพแห่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการรบราฆ่าฟันกันแทบตลอดทั้งเรื่อง หากแต่ผู้กล่าวนั้นอาจจะลืมไปว่า ตลอดการดำเนินเนื้อหาในเรื่องสามก๊กนั้น ได้สอดแทรกสัจธรรมแห่งชีวิต และภูมิปัญญาที่เป็นอมตะ ที่มนุษย์ทุกนามควรเรียนรู้ไว้เป็นบทเรียนสำคัญ จนอาจจะกล่าวได้อีกแง่มุมหนึ่งว่า อ่านสามก๊กไม่จบ อย่าพึงคิดการใหญ่ โดยเฉพาะกลวิธีในการจัดการกับคน ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จในชีวิตประจำวันและหน้าที่การงาน ซึ่งผู้เรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ ได้คัดเฉพาะบางช่วงบางตอน ที่เต็มไปด้วยเกร็ดและเคล็ดลับของการบริหารคนตามสไตล์สามก๊ก ซึ่งทำให้ท่านผู้อ่านได้เพลิดเพลินไปพร้อมกับได้รับข้อคิดดีๆ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันได้เป็นอย่างดี บทที่ 1 เรื่องย่อสามก๊ก เป็นธรรมดาของแผ่นดินที่มีแต่ความสงบสุขมานาน จนระเริงหลงสุข กลับทำสิ่งชั่วร้ายของผู้คน ความทุกข์เดือดร้อนก็จะคืบคลานมาเป็นเบื้องต้น แล้วกลายมาเป็นประวัติศาสตร์อันชั่วร้ายของมนุษยชาติ นับตั้งแต่สมัยพระเจ้าเลนเต้ กษัตริย์ราชวงศ์ฮั่น ได้ครองราชย์โดยไร้ความสามารถ อ่อนแอ ไม่สนพระทัยที่จะบริหารบ้านเมือง ลุ่มหลงอยู่แต่การแสวงหาความสุขสำราญส่วนพระองค์ เป็นโอกาสให้พวกขันทีทั้ง10ว่าราชการตามความพอใจ จนขุนนางและประชาชน
Sample complete. Ready to continue?